แม่อาตมาตายปีกายนี่ ชาวบ้านไม่ได้กินเหล้าเขาก๊อก ไม่มีใครได้มาเล่นไฮโล ไม่ให้ใครเดือดร้อนเสียงธรณีกันแสงก็ไม่ให้มันดังรบกวนหูชาวบ้าน ช่วยตนเอง พอแม่ล้มก็ถามว่าจะหายไหม จะให้ไปหาหมอไหม แม่บอกว่าไม่ต้องไป ตาย ต้องถามคนไข้ซะก่อน ไม่ใช่หอบสังขารหนีความตายไปเรื่อยพลุงพลัง ยังไงก็ตายแง่ๆถามว่าแม่จะหายไหมถ้าไปรักษาไปโรงพยาบาล แม่บอกจะไปลูกเอ้ยอย่าไปเด้อ มันสิตายแล้วล่ะ เราก็ต้องฟัง ให้ลูกให้หลานมาปรนนิบัติรับใช้เอาบุญอย่างใกล้ชิด ดูเป็นการศึกษา เหลืออีกสี่ห้าวันแม่ไม่กินข้าว เฝ้าอย่างใกล้ชิดก็เทศให้กันฟังไป ไม่กินข้าวไม่เอาธาตุดินเข้าไปแล้วนะ มีแต่ธาตุภายในอีกหน่อยมันจะละลายออกมา ต่อมาอีก เหลือจะสิ้นใจสามวันไม่กินน้ำ แสดงว่าธาตุน้ำไม่เอาเข้าไปอีกแล้วมีแต่จะออกมาที่มีอยู่ภายในจะละเหยจะละลายออกมา เอาน้ำบีบใส่ในปากนิดๆก็ไม่อยากเกิด ต่อมาลมหายใจก็ถี่เข้านี่ลมกำลังจับไฟไฟก็อ่อนตัวเย็น เย็นขึ้นมาจากตีนขึ้นมานี่ไฟอ่อนแล้วนะลมก็อ่อนแล้วเขาจะกลับบ้านแล้วธาตุทั้งสี่ ต่อมาเหือก็ไหล เต็มตัวเราเรียกว่ายางตาย บอกน้องบอกนุ่งวันนี้คือธาตุน้ำกำลังแย่งกันออกมาจะคืนไปสู่ธรรมชาติ อีกหน่อยลมนี่ก็กลับคืนหมดหยุดลมน้ำนี่ก็หมดตาย ทำใจไว้ให้ดีๆนี่คือความยุติธรรมแห่งชีวิต ต่อมาแม่สิ้นใจ อาตมาเทศให้ฟังอยู่ดอกตลอด จนถึงวันตาย พอตายปั๊บก็พาน้องพานุ่งมาทำสะอาดสรีระนุ่งห่มผ้าให้ สัมมาคารวะขอโทษขออภัยที่ได้ร่วงล้ำก้ำเกินเลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฟ้าหอยตั้งแต่น้อยคุ้มใหญ่ ทำเสร็จเรียบร้อยเอาใส่กระโหลง โลงอาตมาไปซื้อไม้โลงเรื่อยไม่ต้องมาเบียดเบียนต้นไม้เป็นๆแล้วก็ไปลักทำไว้อย่างดี ทาสีให้พร้อม ตายปั๊บไปเอากระโหลงมา สัมมาคารวะเสร็จมัด ตราสังใส่กระโหลงปิด ไม่ต้องเปิดเครื่องธรณีกันแสงกลางคืนหนวกหูชาวบ้าน พวกเราเหนื่อยมานานพากันนอนเฝ้าโลงนี่พรุ่งนี้เช้าเอาลงไปวัดเผา อาตมาหาฟืนไว้เสร็จเรียบร้อยทีนี้ เช้ามาชาวบ้านก็ยังไม่รู้เอามาถึงนี่เขาเพิ่งจะรู้พวกจะเล่นไฮโลก็ถือไฮโลมาแล้วจ้างก็ไม่ได้เล่น เหล้ากอกเดียวก็ไม่ได้กิน เราช่วยบ้านช่วย